สวัสดีค่ะ FC ของน้องต้นข้าวสุปรียา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KDM 108 นะคะ ใกล้จะสิ้นสุดการรอคอยกันแล้วนะคะคุณผู้ชม กับบทเพลงอาลัยพระพันปีหลวง ซึ่งก็จะปล่อยซิงเกิลเพลงเต็ม ในวันที่ 12 พฤศจิกายน 2518 หรือรอการอัปเดตอีกทีนะคะ ก็คือในอีก 2 วันข้างหน้า ตอนนี้ FC พ่อๆแม่ๆของน้องต้นข้าว รวมถึงแอดด้วย ก็รอฟังเวอร์ชั่นเพลงเต็มจากทางทีมงานอยู่เหมือนกันนะคะ เฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อ ว่าเมื่อไหร่เพลงเต็มจะ on air สักที ล่าสุดอาจารย์วิทย์ธนวัฒน์ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูล อาลัยพระพันปีหลวงแล้วว่า จะเสร็จสิ้นขบวนการในวันที่ 12 พฤศจิกายน 2568 และก็รอการอัปเดตอีกทีนะคะ เพื่อมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ และเพลงนี้เรียกได้ว่า ได้สุดยอดศิลปินลูกทุ่งทั้ง 6 คน มาร่วมร้องเพลงในบทเพลงนี้ และสองคนในนั้นก็คือ เงาเสียงของแม่พุ่มพวงดวงจันทร์ นั่นก็คือ เปาวลีแกรมมี่โกลด์และก็อีกหนึ่งคนนั่นก็คือ น้องต้นข้าวดวลเพลงชิงทุน ซึ่งจากสื่อข่าวต่างๆ ทุกคนก็จะทราบกันดีว่า ทั้งสองคนนี้มีเงาเสียงที่คล้ายแม่ผึ้งพุ่มพวง ทั้งสองท่านเลยนะคะ อย่างเปาวลีแกรมมี่โกลด์เกิดเมื่อวันที่ 2 มกราคม 2535 ณ ตอนนี้อายุ 33 ปี บ้านเกิดอยู่ที่อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี และเปาวลีเป็นนักร้องในค่ายแกรมมี่โกลด์ในเครือสังกัด GMM Grammy โดยได้รับฉายาว่า สาวสุพรรณเสียงดี หรือนักร้องสาวเงาเสียงพุ่มพวง ซึ่งเปาวลีเคยเข้าประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง หลายเวทีด้วยกันนะคะ ทั้งเวทีรายการชุมทางเสียงทอง รายการชิงช้าสวรรค์ และเวทีสุดท้ายที่ทำให้เธอได้เข้ามาสู่วงการคือ เวทีรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์ครั้งที่หนึ่งจากแฟนทีวี ได้รับรางวัล Champ of the Year ปี 2553 และต่อมาก็ได้รับการคัดเลือกจากสหมงคลฟิล์ม ให้เปาวลีแสดงภาพยนตร์เรื่องพุ่มพวง โดยรับบทนำเป็นพุ่มพวงดวงจันทร์ ราชินีเพลงลูกทุ่ง คู่กับป๋อณัฐวุฒิสกิดใจ และรางวัลล่าสุดที่เปาวลีได้นั้นก็คือ คมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2566 เป็นรางวัลชนะเลิศ ประเภทศิลปินลูกทุ่งหญิงยอดเยี่ยม จากเพลงพ่อเนื้อทอง และนอกจากได้รางวัลชนะเลิศ ศิลปินลูกทุ่งหญิงยอดเยี่ยมแล้ว เปาวลียังได้รางวัล คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 9 ปี 2554 ประเภทภาพยนตร์เรื่องพุ่มพวง โดยได้รับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม เปาวลีพรพิมล จากภาพยนตร์เรื่องพุ่มพวง และน้องต้นข้าวสุปรียา ผู้ได้ตำแหน่งแชมป์ 68 สมัย จากเวทีดวลเพลงชิงทุน และน้องต้นข้าวยังอยู่ในตำแหน่งว่าที่ครองแชมป์ไทยรัฐที่สุดแห่งปี 2025 อยู่ในขณะนี้ ซึ่งในตอนนี้น้องต้นข้าวก็มีคะแนนนำอยู่เป็นอันดับหนึ่ง คาดว่าอันดับหนึ่งของไทยรัฐอวอร์ด 2025 สาขาลูกทุ่งหมอลำแห่งปี ก็อาจจะเป็นของน้องต้นข้าวได้นะคะ เพราะว่าน้องต้นข้าวยังขึ้นนำอันดับหนึ่งครองมาหลายวันแล้วนะคะ และล่าสุดเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2568 น้องต้นข้าวได้เข้ารับพระราชทานประกาศนียบัตรผู้สนับสนุน การจัดงานในครั้งนี้ งานเดินวิ่งเขาชะโงกซูเปอร์ฮาร์ดมาราธอน ประจำปี 2568 ณ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า และนอกจากน้องต้นข้าวจะได้เข้ารับพระราชทานประกาศนียบัตรในครั้งนี้ จากพระหัตถ์พลเอกหญิง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีแล้ว น้องต้นข้าวยังได้ถวายงานการร้องเพลง ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ท่านด้วย เป็นเกียรติต่อวงตระกูลของน้องต้นข้าวสุปรียาตาอุดมอันสูงสุด ปิติปลาบปลื้มใจในพระมหากรุณาธิคุณ อันล้นพ้น อันหาที่สุดมิได้ ที่พระองค์ทรงพระเมตตาต่อสายเพลงลูกทุ่ง ในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย โดยเฉพาะในเพลงพระราชนิพนธ์เพลงส้มตำขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน และสิ่งที่น้องต้นข้าวทำตลอดและก็ทำเสมอมานั่นก็คือ น้องต้นข้าวมีความเพียรความพยายาม มีความอดทน มีความกตัญญู และความดี ทั้งหมดที่น้องต้นข้าวได้ เป็นการประพฤติปฏิบัติมาดี สมควรอย่างยิ่งที่น้องจะได้รับโอกาสแบบนี้ ขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยนะคะ และแอดก็จะมาต่อกันที่ ข่าวบทเพลง อาลัยพระพันปีหลวง ซึ่งได้ศิลปินทั้งสองท่าน ที่เป็นเงาเสียงของแม่ผึ้งพุ่มพวง ได้แก่ เปาวลีแกรมมี่โกลด์และก็น้องต้นข้าวสุปรียา ร่วมกับอีกศิลปินเป็น 6 ศิลปิน ร่วมกันขับร้องบทเพลงนี้ ซึ่งน้องต้นข้าวและก็พี่เปาวลี ได้ร้องเนื้อเพลงเหมือนกัน แต่ต่างกันที่คนละท่อน โดยน้องต้นข้าวจะได้ร้องท่อน 4 รอบแรก และก็พี่เปาวลีจะได้ร้องท่อน 4 รอบจบ เรียกได้ว่าเป็นความบังเอิญที่ลงตัวสุดๆ แอดอยากจะฟังแล้วค่ะ และเพลงนี้คาดว่าน่าจะเสร็จในวันที่ 12 พฤศจิกายน 2568 นี้ และบทเพลงนี้ อาลัยพระพันปีหลวง จะแบ่งเป็น 2 เวอร์ชั่นคือ เวอร์ชั่นผู้หญิงก็จะมีศิลปินร้องทั้งหมด 6 คน และศิลปินทั้งหมด 6 คนมีดังนี้คือ 1. เปาวลี แกรมมี่โกลด์ 2. ครีมวลีรัตน์หรือครีมอาสยาม 3. ใบเฟิร์น สุธิยา 4. ต้นข้าวสุปรียา 5. หนูเล็ก สุธินี 6. ใบเตย อาสยาม และน้องต้นข้าวกับพี่เปาวลี จะได้ร้องเนื้อร้องเดียวกัน แต่คนละท่อน โดยทางอาจารย์วิทย์ธนวัฒน์ได้อัปเดตในเพจว่า เป็นความบังเอิญหรือสวรรค์ลิขิต ให้เงาเสียงของพุ่มพวงดวงจันทร์ทั้งสองคนได้มาร่วมร้องเพลง อาลัยพระพันปีหลวง และยังร้องเนื้อเพลงเดียวกันอีกด้วย โดยน้องต้นข้าวร้องท่อน 4 รอบแรก ส่วนเปาวลีร้องท่อน 4 รอบจบ ตอนนี้ยังมิกเสียงไม่เสร็จ ติดตามรับชมรับฟังได้เร็วๆนี้ครับ และแอดคิดว่าถ้าปล่อยบทเพลงนี้ออกมาเมื่อไหร่ แอดเชื่อว่ายอดวิวต้องทะลุ 1 ล้านวิวแน่นอน ฝากกดติดตามช่อง KDM 108 ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ